หลานเจอสองตัวติดๆกันเลยจ้า นี่อ่ะตัวใหญ่อีกตัวนึง อยู่คู่กันตรงนั้นเลยเหรออุ้ยตัวใหญ่จ้า ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้เราพาทุกคนมาลงทะเลมาหาหอยแครงกันอีกแล้วนะคะ นี่หลานเจอแล้วหนึ่งตัว โอ้ นี่หลานเจอแล้วจ้ะ อีกตัวของสาวปู เจอหอยจ้านี่หอยแครงของเราตัวใหญ่มาก นี่จ้ะ เจออีกตัวจ้านอนเห็นแต่ไกลเพรียงมันเกาะโอ้ใช่ใช่ <laughs> โอ้โหได้สองตัวเลยนะ นี่จ้ะทุกคนเจอหอยแครงอีกแล้วนะ นี่หาง่ายมากแต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะถ้าตาไม่ดี <laughs> นี่เจอหอยแครงอีกจ้ะ นี่ตัวใหญ่เลยนะ เจออีกจ้าเจออีกหนึ่งตัว นี่หมานหมานวันนี้เจออีกจ้าเจออีกจ้า นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ อู้ ใหญ่เลยนะ เจออีกตัวไม่รู้ตัวหรือเปลือกลุ้นกันค่ะอุ้ยตัวจ้า นี่ ไหนลุง ลุงบอกไม่ถูกอ๋อใช่นะอ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่จ้า สองตัวแล้วเจออีกตัวจ้าเจออีกตัว อีกไหมลุง ใช่ไหม ตัวนู้นเปลือก <laughs> ดูตัวนี้แล้วกัน <laughs> อีกจ้าอีกจ้า นี่ได้อีกตัวโอ้ยได้อีกตัวใหญ่ๆ วู้ตัวใหญ่จ้ะ เจออีกตัวจ้าเจออีกตัว หอยแครงจ้าหอยแครง นี่ ตัวสวยเลยจ้า หลานบอกว่าเจอแล้วนะหอยแครง ใช่ไหมอุ้ยตัวใหญ่จ้า ตัวใหญ่อยู่นะ ลุงบ่าวไม่นึกว่าเป็นหอยเขี่ยขึ้นมาตั้งไว้นะทุกคน นี่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยจ้ะ เจออีกจ้าเจออีกจ้า ตัวนี้หลานเจอ อุ้ยตัวใหญ่จ้า นี่หลานเจอสองตัวติดๆกันเลยจ้า นี่อ่ะตัวใหญ่อีกตัวนึง อยู่คู่กันตรงนั้นเลยเหรออุ้ยตัวใหญ่จ้าอ่ะหลานเจออีกจ้าไหน อุ้ยดูสิ อุ้ยตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลยจ้า เจออีกเจออีก <laughs> โอ้ย นี่ ชมผลงานวันนี้กันนะคะ กลับบ้านแล้วนะวันนี้หาต่อไม่ไหวไม่อยากจะบอก <laughs> คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ